เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวคราวเรื่องการเล็งเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพในอนาคตของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนหน้ากันบ้าง เมื่อทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันได้ออกมายืนยันเลยว่าทีมของเรากำลังหมายตามมาที่โลอิสโอเพนดาศูนย์หน้าตัวเก่งของทางอาร์เบ ไลป์ซิกหลังจากเขากำลังระเบิดฟอร์มเทพอยู่ในศึกบุนเดสลีกาณเวลานี้ด้วยการทำไปแล้วถึง สี่ ประตูจากการลงสนาม หก นัดแรกในซีซั่นนี้ แม้ว่าเพิ่งจะย้ายมาจากลองส์ในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส แน่นอนว่าหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลต่อดีลนี้มากที่สุดก็คือยอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาของเรานั่นเอง หลังจากเขามีความเชี่ยวชาญในวงการฟุตบอลเยอรมัน และเขาก็มองเห็นถึงสไตล์การเล่นที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันของทางลิเวอร์พูลและอาร์เบ ไลป์ซิกจึงเชื่อมั่นว่านักเตะจะเข้ามาปรับตัวได้ดีในถิ่นแอนฟิลด์เหมือนอย่างที่ทางโดมินิกโซบอสไลทำสำเร็จมาแล้วกับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ในตอนนี้อาร์เบ ไลป์ซิกค่อนข้างจะผ่อนคลายกับสถานการณ์อยู่นะ โฟกกล่าว นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์หน้ามันจะยังไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาสำหรับทางโลอิสโอเพนดา ค่าฉีกสัญญาของเขาจะมีผลนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป และจากที่ผมได้ยินมาตัวเลขในค่าฉีกสัญญาดังกล่าวนั้นจะสูงมากกว่า แปดสิบ ล้านยูโร อย่างที่มีสื่อบางเจ้ารายงานกันออกไป ผมมั่นใจว่าสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลจะคอยจับตาดูสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด พวกเขามีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากกับการซื้อนักเตะไปจากทางไลป์ซิก หลังจากทางโดมินิกโซบอสไลประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าทั้งสองสโมสรมีสไตล์การเล่นที่ละม้ายคล้ายคลึงกัน ซึ่งนั่นกลายมาเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทางลิเวอร์พูลนะ กับการมาซื้อนักเตะต่อไปจากทางไลป์ซิกดังกล่าว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากทีมของเราบุกไปเยือนถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมของทางไบรอันแอนด์โฮฟอัลเบียน ในเกมที่สถานการณ์มีการพลิกผันกลับไปกลับมา ก่อนจะลงเอยด้วยผลเสมอกันไป สองประตูต่อหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละแต้มแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น อย่างไรก็ตามหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของเกมนี้ก็คือการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกของทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทางไบรตันสร้างประวัติศาสตร์คว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้เป็นครั้งแรกของสโมสรก่อนที่เขาจะตบเท้าย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าฉีกสัญญา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้แม้เจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้อย่างไม่น่าประทับใจนักในการแข่งขันเกมนี้หลังต้องมาลงเล่นในบทบาทของมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตัวของเขาเองไม่ได้ถนัดมากนักแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามสำหรับการแข่งขันในเกมดังกล่าวก็ได้สร้างความประทับใจให้กับเจ้าตัวแบบไม่มีวันลืมเลือน เมื่อบรรดานักเตะของไบรตันมาต่อแถวเข้าคิวรอที่จะพบเขาหลังกรรมการเป่านกหวีดยาวสิ้นสุดเกม นั่นทำให้ทางแม็กอลิสเตอร์ได้เป็นนักเตะคนสุดท้ายที่ก้าวเท้าออกจากสนามและไม่เพียงเท่านั้นมันยังมีอีกช็อตที่เป็นภาพความประทับใจเมื่อทางโรเบโตเดแชบี้นายใหญ่จอมแท็กติกของทางไบรตันเดินเข้ามาสวมกอดศิษย์เก่าและกอดคอพาเขาเดินไปรอบๆสนามพร้อมกับเอามือชี้มาที่ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเพื่อให้แฟนบอลลุกขึ้นปรบมือแสดงความขอบคุณถึงความทุ่มเทที่ทางแม็กกาเคยทำเอาไว้ให้กับสโมสรของพวกเขานานเกือบ สี่ ปี ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินกันบ้าง เมื่อจังหวะที่ทางโดมินิกโซบอสไลกำลังจะง้างเท้ายิงประตูแต่มาถูกทางปาสกาลกรอสดึงเสื้อจากทางด้านหลังทำให้ทางแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินในเกมนัดดังกล่าวชี้ให้เป็นลูกจุดโทษของทีมเราก่อนที่จะเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่รับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาด ซึ่งประเด็นก็อยู่ที่การตัดสินของกรรมการในจังหวะดังกล่าวเพราะตามกฎของทางพรีเมียร์ลีกมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าหากนักเตะคนใดกำลังมีโอกาสในการทำประตูแล้วถูกขัดขวางโดยผู้เล่นของฝั่งตรงกันข้ามที่เข้ามาทำฟาวล์โดยไม่มีความพยายามจะเล่นที่บอลการทำฟาวล์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้นจะต้องเป็นใบแดงโดยตรง ทว่าสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือนอกจากเทเลอร์จะไม่ได้ให้ใบแดงกับกรอสแล้วเขายังไม่ให้แม้กระทั่งใบเหลืองในจังหวะนี้ด้วยแม้ตามลูกการแล้วมันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงเรื่องการให้จุดโทษได้ก็ตามที นั่นทำให้เรื่องนี้กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าในสื่อที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่เช้าวันนี้และล่าสุดทางเวอร์กิลฟานไดก็ออกมาแสดงความสงสัยต่อการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินด้วยเช่นเดียวกันระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษที่ได้หยิบยกประเด็นเรื่องนี้กลายมาเป็นประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่ของวันนี้อีกด้วย แน่นอนว่าตอนที่คุณอยู่ในสนามคุณก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะฟานไดค์กล่าว อย่างไรก็ตามคุณก็จำเป็นจะต้องมีความระมัดระวังในการจะเรียกร้องให้ใครก็ตามถูกไล่ออกจากสนามไป แต่แม้มันจะเป็นเช่นนั้นผมเองก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ได้โดนแม้กระทั่งใบเหลืองเราได้จุดโทษก็จริงอยู่และเราก็ยิงประตูได้แต่ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ทั้งใบเหลืองและใบแดงกับเขาซึ่งเราก็คงทำได้แค่ยอมรับมัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆมาดูคำเตือนจากทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกที่ส่งตรงมาถึงทีมของเรากันบ้าง ในตอนนี้ลิเวอร์พูลรั้งอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางโดยมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์และปืนใหญ่อาร์เซนอลเพียงแค่สามแต้มแต่เชียเรอร์ก็พยายามจะจี้ให้ทีมของเยอร์เกนคล็อปเร่งปรับปรุงเกมรับโดยด่วนหลังเสียประตูแทบจะทุกนัดและนั่นก็อาจจะกลายมาเป็นปัญหาในการเบียดลุ้นแชมป์ของทีมในระยะยาวได้ แน่นอนว่าผลงานของลิเวอร์พูลจนกระทั่งถึงตอนนี้มันทำให้พวกเขาย่อมจะได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ของการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะเชียร์เลอร์กล่าว อย่างไรก็ตามผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยว่าผมเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพวกเขาจะสามารถรักษาระยะการลุ้นแชมป์แบบนี้เอาไว้ได้ต่อไปนานแค่ไหนกันทีมของเยอร์เก้นคล็อปยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำอยู่เสมอเพราะพวกเขามีแนวรุกที่สุดยอดมาก แต่สิ่งที่ผมยังคงสงสัยในทีมของพวกเขาอยู่ก็คือการเล่นเกมรับต่างหากล่ะ ลิเวอร์พูลถือเป็นทีมที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อพวกคุณมาดูแนวรุกของพวกเขาแต่เราก็ได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วในเกมที่พวกเขาเสมอกับทางไบรตันว่าพวกเขาเสียประตูกันง่ายจนเกินไปมันดูเหมือนว่าพวกเขายังคงขาดบางสิ่งบางอย่างในการเล่นเกมรับของพวกเขาอยู่ ผมรู้ว่าอิบราฮิมาโคนาเต้จะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บในเร็วๆนี้ซึ่งแน่นอนว่านั่นจะมีส่วนช่วยพวกเขาได้มากทว่ามันก็ดูเหมือนว่าทีมต่างๆจะหาทางเจาะพวกเขาได้ง่ายแนวรับของพวกเขาไม่ได้ดูแข็งแกร่งมากเพียงพอนะ ไหนๆก็ฟังทัศนะถึงทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลต้องการจิ๊กซอว์อีกเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นก็จะทำให้พวกเขาสามารถทวงคืนบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้นั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวรับอาชีพ ลิเวอร์พูลมีโอกาสจะทำได้นะ พวกเขามีโอกาสมากกว่าทางท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยซ้ำไป มันไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนั้นเลย เนวิลกล่าวระหว่างการจัดรายการ The Gary Neville Podcast ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีบางอย่างอยู่ในทีมของพวกเขา เมื่อคืนนี้พวกเขาเล่นเจอกับทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆ อย่างทางไบรตัน พวกเขามีผู้รักษาประตูที่สุดยอด ซึ่งผมคิดว่านั่นมีส่วนช่วยได้มากสำหรับการแข่งขันฟุตบอล แถมพวกเขาเองก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากมายอยู่แล้ว เพราะพวกเขามีแนวรุกที่สุดยอด นอกจากนี้แผงมิดฟิลด์ของพวกเขาเองก็สามารถเล่นเกมรุกได้ด้วย แต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือเสถียรภาพในการเล่นเกมรับ นั่นจะต้องเริ่มต้นจากมิดฟิลด์ตัวรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโรดรี อาร์เซนอลเองก็มีเดคลานไรซ์ โทมัสปาเต และจอร์จินโย คำถามก็คือแล้วลิเวอร์พูลจะมีเสถียรภาพในการเล่นเกมรับแบบนั้นหรือไม่ คำตอบก็คือในตอนนี้พวกเขายังไม่มี นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้มีนักเตะที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับโดยธรรมชาติ หากคุณเอาทางเดคลานไรซ์หรือโรดี้เข้ามาเล่นเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์ให้กับลิเวอร์พูลในชุดนี้แล้วล่ะก็ ผมก็คงบอกได้เลยว่าทีมชุดนั้นของพวกเขาจะก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์ได้อย่างเต็มตัวอย่างแน่นอนที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ